สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ คริสตจักรแสงสันติภาพและสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงทุกท่าน ดิฉันจิตรรัตน์ชินวร ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการเฝ้าเดี่ยว ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ในพระธรรมสดุดี บทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เจ็ด ด้วยกันนะคะ ให้เรามาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันค่ะ ข้าพเจ้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ แล้วไฉนพวกท่านจะกล่าวกับข้าพเจ้าว่า จงหนีไปที่ภูเขาอย่างนก เพราะนี่แน่ คนอธรรมโก่งธนู และเอาลูกธนูพาดสายไว้แล้ว เพื่อจะยิงในความมืดให้ถูกคนใจเที่ยงธรรม ถ้ารากฐานถูกทำลายเสียแล้ว คนชอบธรรมจะทำอะไรได้ พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ พระที่นั่งของพระยาเวห์อยู่บนฟ้าสวรรค์ พระเนตรของพระองค์มองและทดสอบมนุษย์ทั้งหลาย พระยาเวห์ทรงทดสอบทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม และพระองค์ทรงเกลียดชังผู้ที่รักความรุนแรง พระองค์จะทรงเทถ่านเพลิงและไฟกำมะถันใส่คนอธรรม ลมที่แผดเผาจะเป็นส่วนที่เขาได้รับ เพราะพระยาเวห์ทรงชอบธรรม จึงทรงรักกิจการที่ชอบธรรม คนเที่ยงตรงจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ พี่น้องคะ จากพระธรรมตอนนี้ กษัตริย์ดาวิดให้ความไว้วางใจในพระเจ้าค่ะ กษัตริย์ดาวิด ได้พูดกับคนที่แนะนำให้เขาวิ่งหนีศัตรู ความเชื่อของกษัตริย์ดาวิดนั้นแตกต่างจากความกลัว ของคนอื่นๆอย่างชัดเจนนะคะ ความเชื่อในพระเจ้า ทำให้เราทุกคนมีความหวัง และช่วยให้เราต่อสู้กับความกลัวได้นะคะ บรรดาที่ปรึกษาของดาวิดทั้งหลายนะคะ ก็เกิดความหวาดกลัว เพราะพวกเขามองแต่สถานการณ์ ที่เลวร้าย บนรากฐานที่สั่นคลอนนั้นนะคะ แต่กษัตริย์ดาวิดยังคง มีความสบายใจและมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ เพราะเขารู้ว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่กว่า ศัตรูและปัญหาต่างๆ ในข้อที่สี่ เมื่อรากฐานสั่นคลอน เราจะซ่อนตัว หนีจากปัญหานั้นนะคะ จงจำไว้ว่า พระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ สูงสุด ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ไม่ทรงลดน้อยถอยลงลงไปเลยนะคะ ฤทธิ์อำนาจและการครอบครองของพระองค์ ยังอยู่เหมือนเดิม นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆจะเป็นอย่างไร ทุกสิ่งเกิดขึ้นโดยพระองค์ทรงรับรู้และทรงอนุญาตให้เกิด ดังนั้นถ้าเราจะวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็จงวิ่งไปหาพระเจ้า พระองค์จะทรงนำความยุติธรรมและความดี นำชัยชนะมาสู่ เรา ในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาของพระองค์นะคะ ในข้อที่ห้า พระเจ้าทรงอนุญาตให้ผู้เชื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก พระองค์จะทรงตรวจสอบทั้งคนชอบธรรมและคนชั่ว สำหรับบางคนนะคะ การทดสอบของพระเจ้าจะเป็นไฟ หล่อหลอมพวกเขาให้บริสุทธิ์ แต่สำหรับบางคนการทดสอบ กลับเป็นเตาไฟที่เผาผลาญอย่างละเลย อย่าละเลยหรือหลีกเลี่ยงการทดสอบนะคะ และการท้าทายที่จะมาถึง เพราะนี่เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น ในทางของพระเจ้าค่ะ บทเรียนที่เราได้รับในวันนี้นะคะ หนึ่ง ให้เรามีความเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีความหวังว่าพระองค์จะทรงช่วยให้เราต่อสู้กับความกลัวได้ในทุกสิ่งนะคะ เราจะไม่มองสถานการณ์ที่เลวร้าย แต่ให้เรามองว่าพระเจ้าใหญ่กว่าปัญหาและศัตรูของเรานะคะ ข้อสาม จงซ่อนชีวิตของเราอยู่ภายใต้การทรงครอบครองของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุดในการครอบครองอยู่เหนือทุกสถานการณ์ค่ะ ข้อสี่ ถ้าเรามีความกลัวนะคะ และกำลังจะวิ่งหนีความกลัว ก็จงวิ่งไปหาพระเจ้า เพราะพระองค์จะทรงนำความยุติธรรมและความดี นำชัยชนะ มาสู่เราอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง ข้อห้าค่ะ อย่าละเลยหรือหลีกเลี่ยงการทดสอบ และการท้าทายที่จะมาถึง เพราะนี่เป็นโอกาสที่พระเจ้าทำให้เราเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ พี่น้องคะ ขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับคำสอนของพระองค์ในพระธรรมตอนนี้นะคะ ให้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่สอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความเชื่อและวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสถานการณ์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่อยู่เหนือปัญหาและศัตรูของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องคะ ถ้าคลิปเฝ้าเดี่ยวนี้เป็นประโยชน์และเป็นพระพรต่อท่าน ขอพี่น้องที่จะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นพรต่อผู้อื่นต่อไปด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ